สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บ้านสีเขียว Love Story ค่ะ วันนี้มาพร้อมกับนิยายเรื่องใหม่ ชื่อเรื่องว่าแรงรักลิขิตกาล นิยายรักลำดับที่สองในซีรีส์ลิขิตกาลค่ะ เรื่องราวความรักระหว่างกวินนาถผู้เป็นเพียงทหารหนุ่มธรรมดากับลูกสาวออกญาพิษณุโลกอย่างทับทิม เรื่องราวความรักในแบบฉบับดอกฟ้ากับหมาวัดจะดำเนินไปอย่างไร กวินนาถจะรับมือทั้งศึกรบและศึกรักในครั้งนี้อย่างไร ไปเอาใจช่วยเขาได้ในเรื่องค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆด้วยนะคะ ตอนที่สาม เป็นอย่างที่พระนเรศตรัสไว้ พระยาจีนจันตุและพวกหนีขึ้นเรือสำเภาไปทางปากแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีกองทัพเรือของพระนเรศและพระเอกาทศรสตามมาข้างหลัง พระองค์สั่งเร่งฝีพายไปให้ทัน แต่โดนสกัดด้วยปืนใหญ่ของพระยาจีนจันตุ ซึ่งพระองค์ก็สั่งให้ยิงปืนใหญ่กลับไปเช่นกัน ทั้งสองฝ่ายต่อสู้อย่างดุเดือดก่อนพระนเรศจะตรัสสั่งให้พระราชมนูแยกเรือออกไปทางซ้าย ออกยาสีใสนรงค์แยกเรือไปทางขวา เพื่อขนาบเรือของพระยาจีนจันตุ และส่งทหารขึ้นไปบนเรือสำเภาของอีกฝ่ายให้ได้ เมื่อเรือของพระราชมนูเข้าใกล้เรือของพระยาจีนจันตุ กวินนาถก็กระโดดลงน้ำว่ายไปที่เรือสำเภาทันที โดยมีทหารอีกสิบคนว่ายตามไประหว่างที่เขากำลังปีนป่ายขึ้นไปบนเรือสำเภา ทวีเดชก็ใช้ปืนคาบศิลา ยิงคุ้มกันให้ จนนาวิกโยธินหนุ่ม ขึ้นไปบนเรือได้สำเร็จเป็นคนแรก เขาเข้าต่อสู้กับลูกน้องของพระยาจีนจันตุอย่างสุดกำลัง และใช้ดาบที่ชิงมาได้ คอยคุ้มกันทหารคนอื่นๆ ขณะปีนขึ้นมาบนเรือ แต่ขึ้นมาได้ไม่กี่คนเท่านั้น เพราะคนของพระยาจีนที่อยู่บนเรือมีเยอะกว่า และมีปืนเป็นอาวุธสำคัญ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ แม้กวินนาถจะฟาดฟันกับลูกน้องของพระยาจีนจันตุไปมากเท่าไหร่ ก็ไม่อาจชนะได้ เพราะทหารที่เหลือไม่สามารถปีนขึ้นมาช่วยต่อสู้บนเรือได้ พระยาจีนเจ้าเล่ห์สั่งให้คนของตัวเอง เทน้ำมันลงบนแม่น้ำก่อนจะจุดไฟเผา เพื่อขวางเรือพระที่นั่งของพระนเรศและพระเอกาทศรส เพื่อไม่ให้ติดตามได้ทัน สุดท้ายทหารที่อยู่บนเรือต้องกระโดดหนีลงแม่น้ำ และว่ายไปขึ้นเรือของพระราชมนูที่จอดอยู่ไม่ไกล มันหนีไปจนได้ พระนเรศทรงกริ้วก่อนจะสั่งถอยทัพเข้าอโยธยา เมื่อพระยาจีนจันตุแล่นเรือมาถึงเมืองขอมก็รีบเข้าวังเพื่อไปรายงานต่อพระยาละแวกทันทีว่าอโยธยาแม้จะยังไม่พรั่งพรูกำลังพลแต่ก็ยังมีวังหน้าที่เก่งและเชี่ยวชาญการศึกอย่างพระนเรศและพระเอกาทศรสและยังมีหัวเมืองฝ่ายเหนือคอยเป็นกำลังเสริม ดังนั้นไม่ควรต่อกรด้วยทางที่ดีควรประสานไมตรีกับอโยธยาจะเป็นการดีที่สุด ถ้าอย่างนั้นข้าจักส่งพระศรีสุพรรณราชาธิราชมาช่วยอโยธยาทำศึกกับหงสา เหล่าขุนนางต่างเห็นด้วยกับความคิดนี้เพราะไม่อยากเล่นศึกกับอโยธยายกเว้นก็แต่พระศรีสุพรรณเท่านั้นพระอนุชาทรงทอดพระเนตรพระพักตร์พระเชษฐาแล้วลอบเหยียดพระโอษฐ์ด้วยความไม่พอพระทัย พระนเรศก็แค่ทารกยังมีสิ้นกลิ่นน้ำนมทำไมจะต้องกริ่งเกรงขนาดนั้น พระศรีสุพรรณต่างจากพระยาละแวกคือไม่ใคร่ผูกมิตรด้วยอโยธยาการได้พระศรีสุพรรณมาเป็นสหายศึกมิต่างจากได้ศัตรูในคราบมิตร เมื่อทับทิมเตรียมจะเข้านอนเธอก็ได้ยินเสียงคนคุยกันที่ชานเรือนจึงออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะปกติเวลานี้ทุกคนต้องอยู่ในห้องของตัวเองแล้วและเมื่อเธอเดินมาถึงชานเรือนก็เห็นออกยากำแพงเพชรกำลังคุยกับสหายคนสนิทสองสามคนรวมถึงคุณท้าวมนทาและมารดาของเธอก็อยู่ที่นั่นด้วย
เสียดายพระนเรศตามไปทันแล้วแต่จับตัวมันมาไม่ได้
ออกยากำแพงเพชรที่ไปกับกระบวนเรือด้วยตบตักตั้งชาร์จด้วยความเจ็บใจ
บนเรือพระยาจีนมีปืนใหญ่และอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากยากที่จะเอาชนะได้โดยง่ายมีแค่ทหารไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถปีนขึ้นไปบนเรือได้นอกนั้นก็โดนยิงและโดนฟันเกือบหมด
ออกพระท่านหนึ่งพูดขึ้น
มิต้องกังวลไปดอกพระนเรศตรัสไว้แล้วว่าสิ้นศึกพม่าเมื่อใดพระองค์จักยกทัพไปตีเมืองละแวกคราวนี้แหละไต่เท้าจักได้เอาคืนแน่
ออกยาสีใสนรงค์บอกกับสหายรักที่รบเคียงบ่าเคียงไหลกันมาตลอด
เอาละนี่ก็ดึกแล้วแยกย้ายกันไปพักผ่อนเถิดพรุ่งนี้ต้องเข้าเฝ้าพระนเรศแต่เช้า
ออกยากำแพงเพชรบอกกับทุกคนก่อนจะเดินไปส่งสหายที่ประตูเรือน ทับทิมเห็นผู้ใหญ่เดินออกจากชานเรือนไปแล้วจึงเดินไปหามารดากับคุณท้าวมนทาที่นั่งสนทนากันและดื่มน้ำชาบนตั่งไม้ ยังไม่นอนอีกหรือทับทิม คุณท้าวมนทาถามหลานรัก กำลังจะนอนแล้วเจ้าค่ะท่านป้า พอดีได้ยินเสียงคนคุยกัน เลยออกมาดูเจ้าค่ะ ทับทิมนั่งพับเพียบข้างคุณท้าวมนทา พระยาจีนจันตุนะสิ เข้ามาเป็นอุปนิขิตให้ละแวก ดีที่คนของพระราชมนูจับได้ก็เลยรีบมาแจ้งกับพระนเรศ และพระยาจีนไหวตัวหนีไปเสียก่อน พระองค์ดำจึงจัดกระบวนเรือไล่ตามไป แต่จับตัวไม่ได้ คุณท้าวมนทาบอกกับหลานสาว ท่านลุงเพิ่งกลับมาจากกระบวนเรือ นี่กำลังออกไปส่งออกยาสีใสนรงค์ที่หน้าจวน เจ้าค่ะท่านป้า ทับทิมยิ้มเจือน พลางคิดว่าถ้ามารดากับท่านป้ารู้ว่า เธอกับบ่าวเพิ่งไปขึ้นเรือของพระยาจีนจันตุเมื่อตอนบ่าย คงได้สั่งโบยเธอเป็นแน่ แต่ก็อดห่วงใครบางคนไม่ได้ว่าเขาจะปลอดภัยจากการทำศึกครั้งนี้หรือไม่ กลับไปนอนเถอะลูก พรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำบุญแต่เช้า มารดาเตือนลูกสาว ทับทิมจึงกราบลามารดาและท่านป้า และลุกขึ้นเข้าห้องนอนของตัวเอง ซึ่งอยู่ทางปีกซ้ายของจวน วันรุ่งขึ้นหลังจากทำบุญตอนเช้าเสร็จ ทับทิมขออนุญาตคุณท้าวจันทราไปเดินเล่นกับน้อยและป้าเอี้ยงอีกครั้ง เพราะพรุ่งนี้ต้องกลับพิษณุโลกสองแควแล้ว ซึ่งมารดาก็ไม่ขัด แต่กำชับให้ระวังตัวและดูแลตัวเองให้ดี เมื่อหญิงสาวรับปาก เธอก็ออกมาจากจวนของออกยากำแพงเพชรในช่วงสาย ทับทิมกลับมาที่ท่าเรืออีกครั้ง เพราะหวังจะได้เจอกับกวินนาถ คนที่ช่วยชีวิตเธอไว้ แต่ก็ไม่เจออย่างที่ใจหวัง จึงได้แต่เดินดูของรอบตลาดเท่านั้น แต่สายตาก็อดชำเลืองไปที่ท่าเรือไม่ได้ ตรงที่เธอเคยเจอกับเขา คุณหนูกำลังมองหาใครหรือเจ้าคะ น้อยถามขึ้น เพราะเห็นเจ้านายรู้สึกกระวนกระวายใจชอบกล เปล่า หญิงสาวปฏิเสธไม่เต็มเสียงนัก บ่าวนึกว่ากำลังมองหาคนนั้น น้อยหัวร่อต่อกระซิก ใครกัน ก็คนนั้นไงเจ้าคะ น้อยชี้ไปทางผู้ชายร่างสูงกำยำในชุดสีกรมท่า กวิน ทับทิมเผลอยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว ก่อนจะรีบกึ่งเดินกึ่งวิ่งไปหาเขา นั่นคุณหนูจะไปไหนเจ้าคะ ป้าเอี้ยงร้องถาม และทำท่าจะเดินตามไป แต่น้อยดึงแขนเอาไว้ซะก่อน เอ็งมาดึงแขนข้าทำไมวะนางน้อย ปล่อยคุณหนูเข้าไปหาสหายเถิดป้า เราเดินตามไปช้าๆก็ได้ มันจักดูไม่งามนะ ป้าเอี้ยงไม่เห็นด้วย นี่มันตลาดนะป้า ไม่ใช่สถานที่ลับตาคน พวกเขาแค่คุยกัน ไม่มีกระไรดอก ป้าเอี้ยงทอดถอนใจอย่างหงุดหงิด แต่ก็ยอมทำตามที่น้อยบอก ทับทิมเดินมาถึงกวินนาถด้วยอาการหอบเหนื่อย ก่อนจะเอ่ยทักด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง กวิน เมื่อวานเจ้าเป็นอะไรบ้าง ชายหนุ่มหันไปมองตามเสียง ก็พบกับร่างระหงของทับทิมที่อยู่ในอาการหอบเหนื่อย จึงหยุดเดินและตอบคำถามของเธอ
ฟกช้ำนิดหน่อย เจ้าเป็นห่วงข้าหรือ
เมื่อวานหลังจากได้ยินผู้ใหญ่พูดคุยกันเกี่ยวกับพระยาจีนจันตุ ก็รู้สึกมิสบายใจ วันนี้เห็นเจ้ามิเป็นกระไร ข้าก็คลายใจ
เจ้าตอบมิตรงคำถาม ข้าถามว่าเจ้าเป็นห่วงข้าหรือ
ทับทิมยกมือทั้งสองข้างเท้าเอว ถลึงตามองเขา ก็มิเชิง
ข้าเข้าใจแล้ว ข้าขอไปทำงานก่อนนะ
กวินนาถได้รับมอบหมายจากพระราชมนูให้ตรวจตราดูคนจีนบริเวณท่าน้ำและตลาด ว่ามีผู้ใดเกี่ยวข้องกับพระยาจีนจันตุอีกหรือไม่ ถ้าพบก็ให้จับตัวไปส่งพระราชมนูทันที เดี๋ยวสิ หญิงสาวดึงชายเสื้ออีกฝ่ายไว้ ทำให้ชายหนุ่มอดอมยิ้มไม่ได้ แต่ก็ไม่วายวางมาดขรึม พรุ่งนี้ข้าจะกลับพิษณุโลกสองแควแล้ว เจ้ามีอะไรฝากไปถึงสหายเจ้าหรือไม่
ข้าอยากจะฝากจดหมายไปถึงสหายข้า แต่ยังมิสะดวกตอนนี้ ข้าจะว่างหลังพระอาทิตย์ตก ข้าจะไปพบเจ้าได้ที่ใด
มารอพบข้าที่หน้าตลาดชีกุล ข้าจะรอเจ้าที่เชิงสะพาน ทับทิมยิ้มให้ชายหนุ่ม
ข้าจะไปพบเจ้าที่นั่น
กวินนาถยิ้มให้หญิงสาว แล้วขอตัวไปตรวจตราคนจีนต่อ ร่างกำยำเดินลับตาไปแล้ว แต่ทับทิมยังอมยิ้มไม่เลิก ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเป็นอะไร ทำไมต้องรู้สึกปลื้มใจที่ได้พบ ได้พูดคุยกับเขาด้วย
จักไปไหนกันต่อดีเจ้าคะคุณหนู
เสียงทักของน้อยทำให้ทับทิมหุบยิ้มทันที และรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติ กลับจวน
ไม่เดินต่อแล้วหรือเจ้าคะ
วันนี้พอแค่นี้ก่อน พูดจบก็เดินนำบ่าวทั้งสองกลับจวนออกยากำแพงเพชรอย่างอารมณ์ดี เมื่อกวินนาถกับทวีเดชออกจากเวรแล้ว ก็กลับมาพักผ่อนที่เรือน เขาจึงถามเพื่อนว่าจะฝากอะไรไปให้ตักกวิทหรือไม่ ทวีเดชจึงเขียนจดหมายฉบับหนึ่งให้ ส่วนการติสาที่กลับมาทีหลัง ฝากปลาช่อนแห้ง ซึ่งเธอเพิ่งได้เรียนรู้วิธีการทำมาจากป้าแม้น ส่วนตัวเขามีของเล่นที่ทำจากไม้ให้เจ้าแดง และจดหมายเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอโยธยา เขาไม่รู้ว่าตกวิทจะรู้เรื่องของพระยาจีนจันตุ ผ่านออกยาพิษณุโลกหรือไม่ แต่เขาก็อยากเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยตัวของเขาเอง เมื่อใกล้ถึงเวลานัดหมาย กวินนาถก็แต่งตัวหล่อออกไปจากเรือน ทำให้การติสาอดสงสัยไม่ได้ว่าพี่ชายจะไปฝากของที่จวนออกยากำแพงเพชร หรือไปพบสาวกันแน่ แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสสอบถาม จึงได้แต่หวังว่าเขาคงจะไม่รีบแต่งงานไปอยู่กับผู้หญิงเหมือนตักกวิท เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเหลือแค่เธอกับทวีเดชสองคน คราวนี้คงได้ทะเลาะกันเรือนแตกแน่ กวินนาถมาถึงก่อนเวลาเล็กน้อย เขายืนรอไม่นานก็ได้พบกับนางฟ้าในดวงใจที่เดินยิ้มมาแต่ไกล มันทำให้เขาอดคิดไม่ได้ว่าหญิงสาวก็แอบมีใจให้เขาเหมือนกัน
เจ้ามาที่นี่คนเดียวหรือ
กวินนาถเอ่ยถามเมื่อไม่เห็นบ่าวของทับทิม ใช่ พอดีจวนของออกยากำแพงเพชรไม่ไกลจากที่นี่ ข้าก็เลยออกมาคนเดียว แต่คงอยู่ได้ไม่นาน
ข้าเข้าใจ แค่เจ้ามีน้ำใจให้ข้าฝากของไปให้สหาย ข้าก็เกรงใจเจ้าเหลือคณา
อย่าพูดเช่นนั้น เจ้าช่วยชีวิตข้า ข้าก็อยากจะตอบแทนเจ้าบ้าง กวินนาถมาถึงบางอ้อ ที่แท้เธอไม่ได้มีใจให้เขาเหมือนอย่างที่คิด เธอก็แค่อยากขอบคุณที่เขาช่วยเธอไว้ แค่นั้นเอง ชายหนุ่มยื่นห่อผ้าที่ภายในบรรจุของฝากของเขา ทวีเดช และการติสาให้หญิงสาว
นี่ของฝากจากข้าและสหายจากพิษณุโลกสองแคว ฝากให้แผนกับพลับพลึง ฝากบอกทั้งสองคนด้วยว่าพวกเราคิดถึง
ข้าจะบอกให้ ทับทิมรับห่อผ้ามาถือไว้
และนี่ของเจ้า
กวินนาถให้สร้อยคอเปลือกหอยกับหญิงสาว หลังเสร็จศึกจากพระยาจีนจันตุ พระนเรศก็มอบอัฐให้เขาถุงหนึ่ง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงาน ชายหนุ่มจึงเอามาซื้อสร้อยคอเส้นนี้ให้กับนางฟ้าของเขา แม้จะเป็นเพียงของไร้ราคา แต่เขาก็อยากซื้อให้เธอเป็นของแทนใจ โห สวยจังเลย ข้าขอบใจเจ้ามาก ทับทิมยิ้มกว้างด้วยความดีใจ ก่อนจะนำมาสวมที่คอ ข้าจะสวมมันบ่อยๆ
ข้าดีใจที่เจ้าชอบมัน ที่ข้าเลือกสร้อยเส้นนี้ เพราะข้าชอบทะเล ชอบแม่น้ำ ก็เลยคิดว่ามันเป็นตัวแทนของข้า ถ้าเจ้าคิดถึงข้า ก็ใส่สร้อยเส้นนี้แล้วกัน
ไม่รู้ว่าพูดออกไปได้ยังไง แต่ก็พูดออกไปแล้ว และเธอก็ไม่ได้ว่าอะไร ได้แต่อมยิ้ม และพวงแก้มก็แดงขึ้นเรื่อยๆ
เจ้าคงจะร้อนแล้ว เราไปเดินเล่นกันไหม
รู้ได้ยิ่งไรว่าข้าร้อน
ก็หน้าเจ้าแดงมาก
ทับทิมเขินจนทำตัวไม่ถูก คำพูดของเขามันชัดเจนยิ่งกว่าเพลงยาวเสียอีก และก่อนที่เธอจะเสียการควบคุมตัวเองไปมากกว่านี้ จึงเอ่ยขอตัวกลับก่อน เพราะถ้าเผลอทำหรือพูดอะไรไม่ควรออกไป มันจะดูไม่งาม ไม่สมกับเป็นแม่หญิงของจวนออกยาพิษณุโลก ข้าต้องกลับจวนแล้ว เดี๋ยวแม่ข้าจะสงสัยว่าทำไมหายไปนาน
งั้นข้าเดินไปส่งที่หน้าจวน
กวินนาถเสียดายที่หญิงสาวรีบกลับ แต่เขาก็เข้าใจในขนบธรรมเนียมประเพณีดี แค่เธอยอมออกมาพบเขาตามลำพังก็มากเกินพอแล้ว ทับทิมพยักหน้าให้เล็กน้อย แล้วเดินนำชายหนุ่มไปที่จวนของออกยากำแพงเพชร เขาจะรู้ไหมว่าขนาดไม่ได้เดินเคียงข้างกัน เธอยังรู้สึกประหม่าขนาดนี้ ถ้าได้เดินเคียงข้างกันจริงๆ เธอคงตื่นเต้นจนเดินสะดุดขาตัวเองเป็นแน่สามารถดาวน์โหลดแรงรักลิขิตกาลในรูปแบบ e-book และนิยายเสียงได้ที่เว็บไซต์ เมบมาร์เก็ต นะคะ